ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผมก็ เดี๋ยววันนี้ผมมี อุปกรณ์ ที่ผมใช้ ซึ่งก็จะเป็น คันเบ็ดครับผม คันเบ็ดแล้วก็ รอกที่ผมใช้เดี๋ยวเอามาแนะนำน้าๆมือใหม่ ที่กำลังหัดตกปลา มันจะเป็น รอกกับคันในเกณฑ์ที่ราคาที่ ไม่แพงมากครับผม ก็ อันนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นรอกอาชิโน่เบอร์ สองพัน นี่ อาชิโน่ จี เอส เบอร์ สองพัน ก็ ส่วนคันผมก็จะเป็นคัน อาชิโน่ แบทแมนครับตัวนี้เป็นคันตีเหยื่อปลอมผมนะ ผมเอามา โละอ่าคันนี้จะเป็นคันเวท แปดสิบหกครับผมก็ตกปลานิล กลางๆคันนี้จะเป็นคันหกฟุต นี่ครับ แปดสิบหก นี่อาชิโน่แบทแมนตัวนี้มันจะเป็นคันที่ผมใช้ตีเหยื่อปลอมนานแล้วแหละเริ่มเริ่มหัดตีเหยื่อปลอมใหม่ๆ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง อีกชุดนี้ก็จะเป็นคันตีเหยื่อปลอมอีกเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นคันตีเหยื่อปลอมเหมือนกันครับผมคันนี้ก็จะเป็นคัน เบอร์มิงโก้ ซากุระครับผมก็เวทแปดสิบหกเหมือนกันจับคู่กับรอก ชิเมโน่ เอฟ เอ็กซ์ ครับผมเบอร์ สามพัน ตัวนี้ผมใช้เบอร์ สามพัน คันนี้จะเป็นคันสองท่อนครับต่อกลางหกฟุตหก อ่าที่ผมใช้คันพวกนี้เพราะว่ามันเป็นคันที่ผมใช้ตีเหยื่อปลอมแล้วผมเอาออกจาก คันตีเหยื่อปลอมก็เลย มันมีคันเหลือครับก็เลยเอามาใช้อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ก็จะเป็นชุดคันยาวหน่อย ชุดนี้จะเป็นคัน เจ็ดฟุตครับสองท่อน คันนี้จะเป็น ยี่ห้อ วี หก ไอ เอ็ม แปด ครับผม คันนี้จะเป็นคันเวท สิบ สามสิบ นะครับแต่ว่าคันเวท สิบ สามสิบ อ่ะของคันยี่ห้อนี้ มันจะไม่ได้แข็งมากอะไรมาก มันก็จะ ใช้งานตีปลานิล กำลังดีตกปลานิลกำลังดีครับผมก็จับคู่กับรอก ชิมาโน่ นี่ครับเหมือนเดิมเบอร์ สามพัน นี่ลักษณะคันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ นี่คัน วี หก ครับผม นี่ครับคัน วี หก ไอ เอ็ม แปด เวท สิบ สามสิบ ก็ เอามาจับคู่กันคันนี้จะเป็นคันเจ็ดฟุต คันต่อไปก็จะเป็น คัน โอจิซังครับผมอ่า นี่ครับ นี่ครับคันโอจิซัง นี่ คันนี้ก็จะเป็นคันเวทสิบ สามสิบเหมือนกันนะ อ่ะ ใช่เวทสิบ สามสิบเหมือนกันก็จับคู่กับรอกชิมาโน่เหมือนเดิมครับผม ก็รอกชิมาโน่ เอฟ เอ็กซ์ อ่ะมันจะเป็นรอกที่ราคากลางๆก็ ใช้งานได้ครอบคลุม ผมว่าใช้งานดีเลยแหละส่วนนานาท่านไหนที่ เพิ่งเริ่มหัดใหม่ ก็ก็จะมีพวกรอก อาชิโน่ครับราคาประหยัด พวกรอกอาชิโน่พวกรอกอะไร พวกรอกจีนทั่วไปที่ราคาประหยัดก็ใช้งานได้ ก็ ส่วน สาย ในรอกนะครับก็จะเป็น บางคนใช้สิบปอนด์ สิบสองปอนด์สิบห้าปอนด์ ก็ไม่เกินนี้ครับสำหรับตกปลานิลนะเพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้ไปหน่อยมันก็จะแข็งสำหรับสายปลานิลมันจะไม่พิ้วครับผม ก็สำหรับอุปกรณ์ผม ก็มีประมาณนี้ ส่วนคันที่ มีให้เลือกใช้ในตลาดอีกก็จะเป็น จำพวกอาชิโน่ครับคันอาชิโน่ ก็จะเป็นพวก อาชิโน่สปาร์ตัน พวก อาชิโน่โกสปาร์ตันอย่างเงี้ยที่เป็นคันที่ weight อ่อนๆส่วนอาชิโน่ตัวใหม่ก็เป็นอาชิโน่ โลคอลครับผมที่ที่จะเป็น weight ตกปลานิลนะ สำหรับ weight ตกปลานิลเนี่ยผมมองว่า ไม่ต้องใช้แบบแข็งมากก็ได้ ประมาณสัก แปดสิบหก หกสิบสองอย่างเงี้ยบางคันบางคันหกสิบสองก็กำลังพอดีนะ อ่าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบห้าอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ครับ คันที่ใช้ในการตกปลาก็จะประมาณนี้เหมือนกัน ก็ สำหรับนานาท่านไหนที่ กำลังมองหาหรือว่ากำลัง ลองหัดตกปลา ก็ลองลองไล่ดูครับเพราะว่า ผมว่าประสบการณ์นี่แหละมันจะช่วยให้เรา มีเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ได้ตัว เพราะว่าบางที่บางจุดบางคลองกินไม่เหมือนกัน เหยื่อ ก็มีส่วนอุปกรณ์ชุดหน้า ก็มีส่วน เพราะว่ามันมันมันจะเหมือนกับว่ามันจะ สัมพันธ์กันเลยว่าเอ้ยอุปกรณ์ชุดหน้าเราอ่าเหมาะสม อ่าเหยื่อ เราสามารถเรียกปลาได้หมาย เรามองว่าเออหมายนี้น่ามีปลา ประสบการณ์ กับน้าๆข้างๆที่เขาได้ อันนั้นอ่ะผมว่าสำคัญ มิตรภาพครับลองเดินเข้าไปคุยดูลองเดินเข้าไปถามดู อ่าส่วนใหญ่เลยอ่ะน้าๆทุกท่านอ่ะเขาก็จะบอกเทคนิคบอก วิธีการบอกอะไรต่างๆให้เรา ได้ มาเรียนรู้แล้วเราพอเราเอามาลองดูอ่ะ เราลองเอามาปรับใช้งาน ถ้าเราเอามาปรับใช้งานหน้างานแล้ว เฮ้ยได้ตัว เนี่ยนั่นแหละครับเราจะไปถูกวิธีว่าเอ้ยเราควรจะเอ่อปรับอย่างนี้นะเราไปตกหมายนี้จะปรับอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าเอ้ย เขาได้ปลา แล้วเราไปตกกับเขาเราไม่ได้ปลาทำไมเราไม่ได้ปลา ทำไมเขาตกได้ หรือเหยื่อไม่ดีหรืออย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดี หรือเขาหลอกไม่ใช่ครับ มันอยู่ที่ประสบการณ์ เราต้องไป หาประสบการณ์ จากตัวเราเอง มันไม่มีใครบอกเราได้ หมดหรอกครับมันไม่มีใครบอกเรา ทุกวิธีการขนาดนั้นบางนะนะบางท่านน่ะ เขาอาจจะอยากบอกนะแต่แต่เขาไม่รู้จะอธิบายยังไง ให้เราเข้าใจ คือคนที่ตกปลาที่แก้หน้างานที่แก้อาการเนี่ย มันจะไปแก้หน้างานเอาส่วนคนที่ยังไม่เข้าใจยังเริ่มมาใหม่ๆเนี่ยพอเราอธิบายไปเขาก็จะงงพักหนึ่ง แต่ถ้าเขา เห็นภาพ นึกภาพออกเนี่ยไปไปหน้าหน้าหมายเลยอะ่ะแล้วเขานึกภาพออกว่าเออมันต้องต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้นะ อันนั้นแหละครับ ประสบการณ์ของเราเลยแหละประสบการณ์ล้วนๆปลาบางที่ปลาบางวันปลาบางจุดกินไม่เหมือนกันครับผมลองออกไปหาประสบการณ์ดูครับผมก็ชุดหน้าผมก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยววันนี้ ก็ ประมาณนี้ครับ อ่าสำหรับการ รีวิวคันของผมก็เอามาให้น้าๆมือใหม่ได้ดูเอาประสบการณ์จากการตกปลานี่แหละมาให้น้าๆได้ รับชมรับฟังกันเพราะว่าคลิปที่แล้วผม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 ทำคลิปอ่า ชุดสายหน้าแล้วก็ตัวเบ็ด แล้วก็จะเป็นพวกตะกร้อตะกัว ชุดสายหน้าอ่าตะกร้อวิ่งตะกร้อตาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากน้าๆรับชมด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม